พี่ดินปลูกต้นไม้เลยนะ ยายพี่ดินปลูกต้นไม้ได้เลยนะ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคน วันนี้พี่จินนะครับผมก็ได้มาเที่ยวที่ปั๊ม ซึ่ง ปั๊มก็ตรงนี้ก็พี่จินก็ชอบมากับยายแล้วก็พ่อแก่แล้วก็แม่ยายนะครับ ซึ่ง พี่จินก็จะมาเล่นดินประจำอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีอะไรบ้างนะ พี่จินอันนี้เขาเรียกว่าคลาดใช่ไหมครับดิน คลาดเอาไว้ทำอะไรครับขุดอะไรบ้างครับบอกเพื่อนๆหน่อยแล้ว คลาดเอาไว้ขุดเอาไว้พวกพรวนดินใช่ไหมครับพี่จินครับ ตรงนี้เวลาที่พี่จินมาที่ปั๊มพี่จินจะมาเจออะไรลูกเจอแมวไหม เจอแมวโอ้ดูสิเพื่อนๆดูพี่จินอยู่โหดูสิพี่จินออกแรงแข็งขันมากๆเลยดูน่ะ เขาเรียกว่ามาตรงนี้ก็อย่างน้อยก็ได้ออกกำลังกายใช่ไหมพี่จินครับ มาออกกำลังกายที่ปั๊มโดยการที่ว่า ใช้คราดพรวนดินนะครับผมก็ตอนนี้แม่ยาก็กำลังออกกำลังกายกำลังยกแขนอยู่นะครับ อ่าวันนี้ก็เป็นวันหยุดของพี่จินซึ่ง เดี๋ยวกลับบ้านไปพี่จินก็จะทานข้าวแล้วก็ทำการบ้านทำคู่มอง ฝากบอกเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆทุกคนก็อย่าลืมช่วงนี้ นะครับก็อยู่บ้านยังไม่ได้เปิดเทอมก็อย่าลืมดูแล สุขภาพแล้วก็ <coughs> ช่วงนี้โควิดนะครับ พี่จินก็เป็นห่วงเพื่อนๆที่อุตส่าห์เข้ามาดูคลิปของพี่จิน นะครับเดี๋ยว ไปดูก่อนว่าตรงนี้มีอะไรบ้างเฮ้ยพี่จินพี่จิน พี่จินพี่จินแมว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 นั่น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 โอ้โอ้มาแล้วมันย่องมาแล้ว โอ้เจ้าแมวเหมียวเจ้ามาย่องอยู่ตรงนี้บ้านพี่จินทำไมเนี่ยดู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 เดี๋ยวไปดูกันว่าแมวตัวเนี้ยมันมาแอบกินใบกะเพราหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปจินไปดูด้วยกันนะครับไปกันเลย อ่าเดี๋ยวพี่จินจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูแมวซึ่งแมวตอนนี้ครับมันกำลังหลบอยู่ใต้ต้นโอ้มีมันมีกี่ตัวมันด้วยกี่ตัวพี่จินมาดูแล้ว ตอนนี้มีแมวอยู่ด้านหลัง ที่ยายปลูกใบกะเพราไว้นะครับผม ไปนับดูว่ามันมีกี่ตัว ตามพี่จินมาเลยนะเพื่อนๆครับ เฮ้ยดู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 มีหรือเปล่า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  เออเอยไม่มีตรงนี้ไม่มี เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ มีไหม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  เฮ้ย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 ไปแล้ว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  พี่จินแมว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 โอ้ยไปโน่นแล้ว โอ้ดูสิดูสิ มีแมวหนึ่งตัวนะอยู่ตรงนี้มันแอบอยู่ตรงนี้เองมันตกใจเรามันวิ่งขึ้นไปบนหลังคาแล้ว เดี๋ยวไปดูตัวอื่นมีหรือเปล่านะไปดูตัวอื่นไปดูตัวอื่น เฮ้ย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 มีหนึ่งตัวมีหนึ่งตัว ไปโดนแล้ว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 โดนแล้วโดนแล้วเพื่อนเพื่อนเห็นไหมเพื่อนเห็นไหม โอ้ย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 พี่จินพี่จินไปแล้วพี่จินพี่จินพี่จินกำลังกำลังกำลัง อ่า ไปแล้วพี่จิน เออมีสองตัวนะเนี่ย พี่จินมาดูแมว พี่จินพาเพื่อนๆมาดู น้องๆมาดูอย่างอื่นไหม ที่ ปั๊มที่ยายอยู่ตรงนี้มีอะไรบ้างพี่จินมาดูแล้วไหนมาดูแล้วแล้วมาแล้วครับ อ่าอันนี้พี่จินบอกเพื่อนๆแล้วว่าอันนี้เป็นต้นมะม่วง ต้นมะม่วงนะครับก็ เดี๋ยว ยายเก็บลูกไปกินบ้างแล้วเดี๋ยวพี่จินพาเพื่อนๆมาดูใหม่ที่ว่าลูกมันใหญ่แค่ไหนนะครับนี่คือต้นมะม่วงนะครับ อันนี้คือมะเขือ นี่มะเขือครับมะเขือต้นเล็กๆแต่ก็มีกินตลอดทั้งปีเลยนะ ยายปลูกไว้ตรงนี้ก็มีแล้วก็ตรงนู้นก็มีครับพี่จินบอกเพื่อนๆตรงนู้นน่ะ นู้นก็มีมี ต้นมะเขือด้วยเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีมะมะเขือแล้วมีอะไรอีกบ้างที่ อ่าที่ที่พี่จินพาเพื่อนๆมาดูนะครับ โอเคมาอีกแล้วอันนี้ก็เป็นต้นเฮ้ยจินจินมีจริง มีกิ้งก่าด้วย พี่จินมาดูกิ้งก่า พี่จินโหแสดงว่าตรงนี้มันมีธรรมชาติมากเลยมาดูแล้ว พี่จินมาดูกิ้งก่านะครับ เดี๋ยวมาดูกิ้งก่ากันนะ อันนี้ก็เป็นถั่วฝักยาวของยายที่ยายปลูกไว้ที่ปั๊มนะครับ มันก็ต้องมีปลูกขึ้นมาแล้วก็ด้านล่างก็จะมีต้นเขาเรียกเป็นไผ่ มีเขาเรียกว่าเป็นกิ่งไผ่นะครับขึ้นมาแล้วก็ให้ เอ่อถั่วฝักยาวมันเลื้อยขึ้นมาได้ก็จะออกลูกให้กินนะครับ เพื่อนๆส่วนอันนี้ครับก็เป็นใบกะเพราครับพี่จิน เนี่ยที่พี่จินมาพาเพื่อนๆมาดูนะครับใบกะเพราโอ้มีกะเพราสีเขียว แล้วก็กะเพราสีแดงด้วยดูครับเพื่อนๆดกมากเลย นะครับก็เมนูที่เป็นเมนูเด็ดๆก็เป็นเมนู ใบกะเพราก็มีเรื่องของผัดกะเพรานะครับเพื่อนๆ ส่วนอันนี้ก็เป็นต้นอินทผลัมนะครับผมที่ยายปลูกไว้นะครับเดี๋ยวกำลังก็ออกดอกลูกแล้ว เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ได้กินแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าอินทผลัมได้กินลูกนะครับเดี๋ยวพี่จินจะพาเพื่อนๆ ทุกคนนะครับจินจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูว่าอินทผลัมที่ปั๊มที่ยายอยู่นะครับ ลูกอร่อยหรือว่าหวานแค่ไหนนะครับเพื่อนๆครับ อ่านี่ก็กำลังขุดเขาเรียกว่าเป็นขุดอะไรนะ ขุดดินเหรอครับ
ไม่
นะทำอะไรลูก บอกเพื่อนๆหน่อยว่ากำลังทำอะไรออกกำลังกาย
ไม่
ทำอะไรครับ เพื่อนๆรอดูอยู่นะเนี่ย ออกกำลังกายอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้มีแมวกี่ตัวสองตัว โอ้ดูสิออกกำลังกายดู ดูเหงื่อออกเลยเห็นไหมเนี่ยแสดงว่าออกกำลังกายแล้วกลับบ้านไปก็ไปกินข้าวนะครับ ดูดีได้ดินต้องมาได้กินกองเริ่มเทิมเลย โอเค
พี่ดินปลูกต้นไม้เลยนะ ยายพี่ดินปลูกต้นไม้ได้เลยนะ ไอ
โอ้มีมีแมวสองตัว ตัวนั้นก็มีแมวโอ้จิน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  โอ้โหมีตัวหนึ่งอยู่บนหลังคา ตัวสีดำอยู่บนกำแพง โอ้โห โอเคครับสำหรับคลิปนี้พี่จินนะครับผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มากดติดตาม กดติดตามพี่จิน พี่จินก็กำลังเขินอยู่นะครับกำลังตั้งหน้าตั้งตาขุดดินอยู่นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่จิน นะครับกระทืบไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะพี่จินนะคลิปนี้ก็ขอตัวไว้เพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบกับพี่จินใหม่ อ่าโบกมือบ๊ายบายเพื่อนหน่อยเร็ว